สวัสดีครับมาครับวันนี้เราจะมา อ่า run โค้ดโปรแกรมตัว Dino Pop กันนะครับ อธิบายฝั่งโค้ดก่อนนะครับ ฝั่งโค้ดนะครับ เมื่อเราคลิกครับ when click นะครับ คลิกธงนะครับ โปรแกรมก็จะทำงานใน loop ของ forever ตลอดนะครับ แล้วผมใส่เงื่อนไข if then นะครับ ถ้าเมื่อมีการกดคลิกเมาส์นะครับ จะเซตตัวแปร count pop นะครับ ให้เท่ากับการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวแปร pop นะครับ ไป ตามค่าที่เรากดนะครับ โดยเซต ตัวแปรไว้ที่ count pop นะครับ จะสอดคล้องกับ ตัวแปร count pop นะครับ ต่อมาครับเป็นบล็อกของ play เสียงนะครับ ผมใช้เสียงป๊อปนะครับ พอหลังจากที่ใช้เสียงป๊อปนะครับ ก็จะสั่งให้ สวิตช์ตัว sprite นะครับ ไปที่ไดโนเสาร์ โฟร์ ดี นะครับ แล้วผมก็จะหน่วงเวลาไว้ที่ ศูนย์จุดสี่ second นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะให้ตัว Dino นะครับ โชว์ค่าที่นับในการกดนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะสวิตช์ตัว sprite นะครับไปที่ โฟร์ เอ ครับ loop ก็จะทำงานตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะ กด stop นะครับ ค่าของตัวแปรจะไม่ถูกรีเซ็ตนะครับ จะคลิกนับไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราคลิกนะครับ มาดูการรันกันบ้างครับ ผมกดไปนะครับ ตอนนี้ ค่า กดของผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปทีละหนึ่งนะครับ ครับ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ